ประกาศผลผู้ชนะรางวัล Critics Choice Super Awards จากสมาคมนักวิจารณ์ประจำปี สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ กลับมาพบกับหนังหุ้มปลายกันอีกแล้วนะครับ รายการข่าวหนังอัปเดตสุดไวที่ใส่ใจมามอบให้คุณ วันนี้เรามีประกาศผลผู้ชนะรางวัล Critics Choice Super Award รางวัลสื่อบันเทิงจากสมาคมนักวิจารณ์ที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบ มาฝากกันครับ ประกาศผลผู้ชนะรางวัล Critics Choice Super Awards เป็นรางวัลจากสมาคมนักวิจารณ์ที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบ ในประเภทนวนิยาย ภาพยนตร์ และโทรทัศน์ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานั่นเอง และผลของรางวัลมีดังนี้ หนังซูเปอร์ฮีโร่ได้แก่ The Old Guard นักแสดงชายในหนังฮีโร่ได้แก่ยูวานแม็กเกรเกอร์จาก Bird of Prey นักแสดงหญิงในหนังฮีโร่ได้แก่มาโก้ร็อบบี้จาก Bird of Prey หนังแอคชั่นได้แก่ Da Five Bloods นักแสดงชายจากหนังแอคชั่นได้แก่ดีรอยลินโดจาก Da Five Bloods นักแสดงหญิงจากหนังแอคชั่นได้แก่เบ็ตตี้กิบลินจาก The Hunt หนังสยองขวัญได้แก่ The Invisible Man นักแสดงชายจากหนังสยองขวัญได้แก่วินวอนส์จาก Freaky นักแสดงหญิงจากหนังสยองขวัญได้แก่อลิซาเบธมอสจาก Invisible Man หนังไซไฟแฟนตาซีได้แก่ Palm Springs นักแสดงชายในหนังไซไฟแฟนตาซีได้แก่แอนดี้แซมเบิร์กจาก Palm Springs นักแสดงหญิงในหนังไซไฟแฟนตาซีได้แก่คริสตินมิลโลตี้จาก Palm Springs หนังแอนิเมชันได้แก่ Soul ผู้พากย์เสียงชายจากแอนิเมชันได้แก่เจมี่ฟ็อกซ์จาก Soul ผู้พากย์เสียงหญิงจากแอนิเมชันได้แก่ทีน่าเฟย์จาก Soul นักแสดงรับบทดาวร้ายในหนังได้แก่จิมแคร์รีจากโซนิก นักแสดงรับบทดาวร้ายในซีรีส์ได้แก่แอนโทนีสตาร์จาก The Boys ซีรีส์แอคชั่นได้แก่ไวกิ้ง นักแสดงชายในซีรีส์แอคชั่นได้แก่เดวิดดิกส์จาก Snowpiercer นักแสดงหญิงในซีรีส์แอคชั่นได้แก่แองเจล่าบาสเซตจาก ไนน์ วัน วัน ซีรีส์แอนิเมชันได้แก่โบแจ็คฮอสแมน ผู้พากย์เสียงชายในซีรีส์แอนิเมชันได้แก่วิลอาร์เนตจากโบแจ็คฮอสแมน ผู้พากย์เสียงหญิงในซีรีส์แอนิเมชันได้แก่แคลลี่คูโคจากฮาร์ลีควิน ซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ได้แก่ The Boys นักแสดงชายในซีรีส์ฮีโร่ได้แก่แอนโทนีสตาร์จาก The Boys นักแสดงหญิงในซีรีส์ฮีโร่ได้แก่เอย่าแคชจาก The Boys ซีรีส์สยองขวัญได้แก่ Lovecraft Country นักแสดงชายในซีรีส์สยองขวัญได้แก่ เจนเซน อาร์เคิลส์จาก Supernatural นักแสดงหญิงในซีรีส์สยองขวัญได้แก่ Jurnee Smollett จาก Lovecraft Country ซีรีส์ไซไฟแฟนตาซีได้แก่ The Mandalorian นักแสดงชายในซีรีส์ไซไฟแฟนตาซีได้แก่ Patrick Stewart จาก Star Trek Picard นักแสดงหญิงในซีรีส์ไซไฟแฟนตาซีได้แก่ Natasia Demetriou จาก What We Do in the Shadow และทั้งหมดนั้นก็คือ Critics Choice Super Awards ประจำปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง และตามธรรมเนียมครับ หนังหุ้มปลายก็แนะนำให้หยิบหนังและซีรีส์จากผู้ชนะรางวัลมาชมกันสักอย่างละสองเรื่อง ขอแนะนำ The Old Guard และ The Five Blood ส่วนประเภทซีรีส์ขอแนะนำ Viking และ The Boy มาชมเพื่อเพิ่มความฟินกันในช่วงนี้ก็เข้าท่าดีไม่น้อยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Jingle Bell เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเราหนังหุ้มปลายนะครับสำหรับวันนี้หนังหุ้มปลายไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ